ท่านต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนาวาเอกชัยรัตน์ธรรมพิรม รองผู้บังคับการกรมทหารราบจุดลง เจ้าหน้าที่ก็จะมัดตราสังนะครับ การมัดตราสังและเพื่อนร่วมงานเป็นยิ่งนักเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณแห่งความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ วางเหรียญพระศพในนามกองทัพบก ท่านผู้มีเกียรตินะครับเพื่อนร่วมงานที่ ได้ให้เกียรติมา ในนามครอบครัว หารสารพิธีทุกท่านนะครับได้ รดน้ำศพโดยเฉพาะ เพื่อนราชการต่างๆนะครับทั้งในส่วนของ ทหารตำรวจ พลเรือนนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับการปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ผู้บังคับบัญชาและ เพื่อนร่วมงาน ขออนุญาตเรียนเชิญ ผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ ร่วมเป็นเกียรติ พวงมาลาพระราชทานนะครับจะได้ลำดับลำดับนะครับ เพื่อ